สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Syni Verse นะครับในวันนี้ผมจะมารีวิว Snow เจ้าแห่งเทพกระบี่ตำนานของ Smash Legends นั่นเองเพราะทุกคนอาจจะคิดว่า Snow เนี่ยอาจจะเป็น Snow White หรือเปล่าที่นอนแบบอยู่ในป่า <laughs> แต่ไม่ใช่นะฮะ Snow คนนี้นะฮะถือดาบด้วยเราจะไม่รอช้านะฮะเดี๋ยวไปดู status ของเขากันนะครับ เอานะฮะและนี่ก็คืออยู่ตรงหน้า status นะครับ หากทุกคนที่เคยเล่น Smash มานะฮะทุกคนจะสงสัยใช่ไหมว่าเอ๊ะทำไมชุดของผมนะครับถึงดูแปลกตาไปไม่ต้องสงสัยนะครับนี่ ผมไปเปลี่ยนชุดมานะครับ โดยที่เมื่อกี้นะฮะคือชุดฮีโร่สีขาวแต่ชุด ที่เป็นคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยก็คือหน้ากากขาวนะครับโดยหน้ากากขาวเนี่ยจะเป็นชุดของ Snow ตั้งแต่ต้นเลยนะครับแต่ชุดฮีโร่สีขาวเนี่ยคือเราจะได้จากเส้นทางของ Snow นะครับ โดยเส้นทางเนี่ยจะได้ตอน พลัง500แล้วหรือคือแต้มสะสม500แล้วนะครับ ผมเลเวล9แล้วพลังมันก็เลยจะสูงๆหน่อยนะครับ โดยพลังชีวิตนะครับจะอยู่ที่ 5,400 ระยะการโจมตีนะครับคือสั้นแต่ไม่ได้สั้นมากเหมือนวูฟนะครับความเร็วเคลื่อนที่ก็คือเร็วมากหรือคือแบบคนที่เน้นซิกแซกหรือคนที่เน้นความไวผมแนะนำเป็นตัว Snow อีกตัวหนึ่งนั่นเลยนะฮะ และเรามาดูท่าฟันของเขานะครับก็คือท่าแทงจำนวนการโจมตีปกตินะครับคือ4ครั้ง แทงศัตรูด้านหน้านะครับผมหรือคือฟันกระบี่เนี่ยไปทางด้านหน้าสร้างความเสียหายคือ 1,800 หน่วย เมื่อใช้ skill กลางอากาศนะครับผมก็จะลดกันครึ่งต่อครึ่งเลยเหลืออยู่แค่720เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดแบบคนที่เน้นระยะ การโจมตีทางกลางอากาศนี้ก็คือผมคิดว่าตัว Snow ไม่น่าตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภาคพื้นดินเนี่ย Snow นั้นแรงชัวร์ๆนั่นเองโดยที่เราจะมาต่อกันที่ท่าของเขานะครับท่านะครับขาวโพลน cooldown นะครับคือ6วินาที โดยท่านี้นะครับจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อโจมตีศัตรูหรือก็คือเขานะจะชี้กระบี่ไปด้านหน้าแล้วก็พุ่งแทงศัตรูไปนะครับโดยที่ ความเสียหายนะก็อยู่ที่ 1,800 หน่วยครับ ทั้งภาคพื้นดินหรืออากาศหรือก็คือถ้าเกิดตัวเป็ดเนี้ย หรือตัว ลาวี่หรืออะไรก็ตามที่ชอบกระโดดกลางอากาศนะครับเราพุ่งแทงไปก็คือความเสียหาย 1,800 หน่วยนั่นเองในเลเวล 9 นะฮะ แล้วต่อมานะผมก็คือท่า ulti นะครับ คือลำแสงสีขาวความเร็วในการสะสมพลังนะครับเร็วมาก แต่ท่านี้นะครับมันไม่ใช่ท่าที่เอาไว้สร้าง damage ครับทุกคนมันเป็นท่าสำหรับเอาไว้ ต่อ combo ครับโดยที่บางคนนะครับอาจจะใช้เป็นท่าไว้สำหรับหนีก็ได้เพราะว่า หลังจากเราใช้ท่าขาวโพลนไปเนี่ย เราจะทำการตั้งท่าใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือในจังหวะนั้นน่ะเราจะ แบบเหมือนยืนนิ่งๆเป็นเป้านิ่งเลยอะ ทำให้ศัตรูนะครับสามารถที่จะเข้ามาโจมตีเราในช่วงจังหวะนั้นได้แต่ถ้าเกิดเราใช้ท่า ลำแสงสีขาวนะครับเราก็สามารถที่จะหลบหลีกในจังหวะนั้นได้หรือจะใช้เป็นท่า คอมโบในจังหวะนั้นก็ได้ครับและนี่ก็เป็นเทคนิคสำหรับที่ผมบอกในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับในการรีวิวตัว Snow หากทุกคนนะฮะอยากให้ผมรีวิวตัวไหน Smash ในเกม Smash ก็ตามหรือในเกมอื่นๆหรือรีวิวของก็ได้ทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับทั้งในเพจหรือทั้งในช่อง YouTube เลยนะ แต่อย่าลืมนะทุกคนหากชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้ผมได้ก้าวไปถึง 100,000 ซับเร็วๆนะฮะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดผิดพลาดหรือถ้าเกิดทุกคนนะฮะมีเทคนิคอะไรก็สามารถมาแชร์มาบอกกันได้ในใต้คอมเมนต์เลยเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ